ขึ้นมาภู เป็นผู้สาว
ไปค่ะ นี่ อุปกรณ์พร้อม
เบื้องหลังเบื้องหลัง
ครบค่ะ
เบื้องหลัง ทุกคนเราเป็นอินฟูใหม่ มือใหม่ค่ะ ไปค่ะ
ชุดละ5 นาทีพอค่ะ
ชุดละ5 นาทีนะคะ คนเบื้องหลังคนข้างหลังนะคะ
แบกกระสอบให้ค่ะ
ไปกันค่ะทุกคน เอือ อึ๊บเอือ
เดินกันเห็น
อ๋อ
ปากคาบนี่ แบบลงนี่
มาค่ะ สวยมากเลย ไหว้พระด้วยค่ะ สาธุค่ะ
ขอให้ลูก
ขอให้หนูดังๆนะคะ
ค้าขายดีๆเด้อ
ค้าขายดีๆค่ะ เลิศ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 
เออ อุตส่าห์มาก็ ฝนตกค่ะ <laughs> เธอจะถอยไปไหน เออ สภาพ ฝนตกค่ะทุกคน แล้วดู
ห่วงนี่เพราะมันห่วงเลย
ฝนตกค่ะ ถ่ายรูปยังไม่ครบเลย ชุดก็ยังไม่ครบดูสภาพชุดตอนนี้ <laughs> เปียกเวอร์ ค่ะทุกคน <laughs> ไปเปลี่ยนชุดกัน คนเยอะมาก ปกติคนจะมาเที่ยวมอหินขาวหน้าหนาวใช่ปะ แต่นี่หน้าฝนคนเยอะมาก
มาหน้าฝนเลยล่ะถือแล้ว
โอ้มอหินขาวปกติเขามาหน้าหนาวกันป่ะ แต่หน้าฝนก็สวยดี โอ้เหนื่อยมาก ดูทุกคน เดินลงไปลึกมาก หอบจ้า ดีนะว่าหอบเจ็บผักมาเนี่ย โอ้ยเหนื่อยมากทุกคน เหนื่อยจัด
เหนื่อยค่ะ
เบื้องหลังการถ่าย เบื้องหลังการถ่ายรูปถ่ายงานนะคะ ซื้อด้วยนะคะ <laughs> มาซื้อด้วยค่ะ มาอุดหนุนด้วยค่ะ
ซื้อด้วยค่ะ
ลงทุนมากเวอร์เลย
ไม่ไรไม่ไร
อีกค่ะอีกเลย
เมื่อย
จะสิคำแล้วค่ะ
อีนี่
พ่อมัน4 โมงแล้วเหรอ
4 โมงละ
กว่าห้อง4 โมงไปอีก โอ้ยหายใจไม่อิ่ม <laughs> ตายใช่ละ ตาย อีกกระดอกกระเดีย โอ้ดู
ทำไปคืนคู่กระดึงแล้วโอ้ย
ตาย
เขาเราเดินเข้าไปหรอก
เราจะมาเปลี่ยนชุดกันค่ะ คือเย็นมากคุณไปทางไหน
ออกดู
คนคือเย็นมากใครจะมาเที่ยวมอหินขาวช่วงนี้คือรีบมาเลยอ่ะทุกคนบรรยากาศดีมาก ดูหมอกด้านหลัง
ลอยลอยอยู่ชัยภูมิก็มีแบบนี้นะคะ
คน
มอก
ข้างหลังแก
เขามองเยอะมากค่ะ
ตอนนี้คือหนาว ตอนนี้คือหนาว เย็นมาก
ทุกคน
ชัยภูมิ เย็นมาก ทุกคน คือแบบมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ สุดๆเลยค่ะ
เฮ้ยสวยมาก
อากาศคือเย็นมากกลับไปคือไม่ต้องห่วงค่ะ เป็นหวัดแน่นอน
แน่นอน เฮ้ยดู
มันแบบโอ้โห อากาศแบบเย็นเวอร์ แล้วหมอกคือ ไอที่แบบ คือนี่คือหมอกหมดเลยนะทุกคน
อุ้ย แบบสวยมาก
บรรยากาศแบบ